น้ำจรวด <laughs> อุ้ยอยากลอง
<laughs>
น้ำจรวด
น้ำเอียงน้ำจรวด
น้ำจรวดเป็นจังไดเนาะ
น้ำจรวดเหรอ
น้ำจรวด
มันคืออะไรน้ำจรวด
น้ำอัดลมโบราณ น้ำอัดลมโบราณ
อ๋อ เป็นน้ำอัดลมโบราณ มีใครเคยกินบ้าง
ใช่
คอมเมนต์หน่อย
น้ำอัดลมโบราณเฮ้ยมีหลายน้ำนะลุง มีน้ำส้ม
ให้พี่เขาแนะนำหน่อย ให้พี่เขาแนะนำหน่อย
น้ำผึ้งมะนาว กล้วย สับปะรด องุ่น โคลา บ๊วย ซาสี แอปเปิ้ล แคนตาลูป ครีมโซดา มะนาว โอ้ย ยังบ่เบิด องุ่นยาคูก็มีลิ้นจี่
สตรอเบอรี่บัวฮาวาย
สตรอเบอรี่ เอาอะไร
แล้วแต่เธอให้พี่เขาแนะนำหน่อย อะไรขายดีสุดพี่
ยาคู
โค
โคคาโคล่า
อ๋อ
เธอกินอะไรฉันกินยา
แล้วแต่เลยให้เลือกเลย อ่ะ
เอายาคู
เอาเลย นี่นี่นี่ยาคู น้ำจรวด น้ำอัดลมโบราณมีใครเคยกินบ้าง
มันเป็นแบบโบราณไหม หรือว่าอันข้างหน้าโบราณ
อ๋อ เหมือนกันหมด
มันเหมือนกัน เอาคือเอายาคู มันจะรวดยังไงเหรอ กินแล้วพุ่งปี๊ดเลยเหรอ
<laughs>
หรือว่าชื่อร้านเฉย
อ่า
ๆ ลองดู
นี่ครับ มีใครเคยกินบ้าง
แก้วเท่าไหร่ สามสิบบาท
น้ำ น้ำอัดลมโบราณ เงินเรียวอ่ะ
สามพัน สามพันเรียว
อ๋อ สามพันเรียว สามพันเรียวนะครับ วันนี้อยู่ที่ตลาด ตลาดน้ำพุนะ อยู่ที่เมืองปอยเปต กัมพูชา
น้ำจรวดเพิ่นมากินแล้วมันสิพุ่งปี๊ดค่ะบอก
<laughs> นี่ สามพันเรียวประมาณเท่านี้นะครับ
น้ำอัดลมโบราณ สามพันเรียว
เนี่ยสังเกตก็จะมีชื่อภาษาไทยกับภาษากัมพูชา แสดงว่าคนไทยมาเยอะแน่เลย น้ำจรวด น้ำอัดลมโบราณนะ มีใครเคยกินบ้าง คอมเมนต์หน่อย
นี่อ๋อเขาเอิ้นจรวดเพราะเขาใส่อันนี้แม่นบ่เขาเลยเนี่ยหาจรวด
อ๋อ
นี่คือจรวดค่ะ
นี่ไง
สามพัน
สามพันเรียว
ไม่ต้องทอนมันพอดี
<laughs>
<laughs> ออกุล
ออกุล อันนี้อะไร
อันนี้คือน้ำลิ้นจี่
น้ำลิ้นจี่ ไม่ใช่เหรอ หรือยาคู
เอ้ยเอ้ยยาคู
ยาคู
ลืมลืมลืมข่าว
น้ำยาคูเป็นน้ำอัดลมโบราณ เดี๋ยวมาลองชิมดู
เขย่าเขย่าแล้วก็ดูด
เป็นยังไง
อืมมันมีความซ่าๆด้วยลุง
มันเป็นอันนี้ไงเขาใส่โซดาป่ะใส่แก๊สป่ะ
หอมหอมนมเปรี้ยวใช่
อ๋อ เป็นน้ำอัดลมโบราณ คือทำสดๆเลย
อืม เฮ้ย อร่อยลุง
ไหนลองชิมนะ
มันมีความซ่าแล้วก็อร่อย
อืม
อร่อย
แซ่บ
แซ่บ
ออกุล
อากุล
<laughs> หายังกินต่อเฮ้าป่ะนี่ปาดหมูตัวเบิ่ม
ไข่
นู่น